ไม่ได้ผมรีทิ้งนะ ไม่ได้ผมรีทิ้งจริงจัง ผมจะได้เอามาฟาร์มแล้วก็เก็บใหม่ดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเล่นอย่างเงี้ย มันยังไงมันก็ไปไม่ไหวอะ มันไม่มีตัวเล่นแล้วอะ อืม ตึ้ม สวัสดีครับสมาชิก และตอนนี้เราก็อยู่กับ TanThames อยู่แล้วนะครับ และวันนี้ตามปกคลิปเลยผมจะมาแก้มือ ไอ ดี เวลน้อยนะครับ อ่า เข้ามาก็ได้รับตั๋ว ห้า ใบจากตาราง login เลย กดตกลงไปเลย นี่นะครับ พอเข้ามาปุ๊บก็เจออีเวนต์พิเศษฉลองวาเลนไทน์นะครับ ได้ช็อกโกแลตวาเลนไทน์มา หนึ่ง ชิ้น ดูสิ ได้ช็อกโกแลตมาเอามาทำอะไรได้บ้าง อ่า อันนี้ก็นี่เราจะมาเปิดตู้เมื่อกี้เลย จะเป็นตู้ buff เดียโบลกับ ริมูรุนะครับ อ่า ไหนดูซิ ดูซิ นี่กิจกรรมวาเลนไทน์นะครับ กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์จนถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ login แล้วสะสม หนึ่ง ชิ้นได้ หนึ่งร้อย ขนนก สาม ชิ้นได้ สาม ตั๋วกาชา ห้า ชิ้นได้กบดำและ เจ็ด ชิ้นได้ตั๋วกาชา เจ็ด ใบ โอ้โห อย่าลืมเข้ามาเล่นแล้วก็มารับช็อกโกแลตวาเลนไทน์กันนะครับ นี่เพิ่มโอกาสคู่นี้ผมจะต้องเอาแน่นอน อ่า พอเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวขอไปรับช็อกโกแลตก่อนละกัน อ่า รับช็อกโกแลตมาตุ้ง รับตั๋วมาตุ้ง โอ้โห พร้อมสุดๆ พูดเลยว่าพร้อมสุดๆ ทุกสมาชิกอาจจะเห็นว่าทำไมมันกลายเป็นป้ายแดงมาแล้ว ก็เพราะว่าผมได้ทำการฟาร์มขึ้นมาครับ อ่า ช็อกโกแลตวาเลนไทน์ สามอันเนี่ยได้ตั๋วกาชา สาม ใบ ห้า อันได้กบดำ แล้วก็ เจ็ด อันได้ตั๋วกาชา เจ็ด ใบนะครับ นี่ โอ้โห ตอนนี้เวล เวลพุ่งมาก โอ้โห ตอนนี้อย่างที่สมาชิกเห็นตัวค่อนข้างจะกล่องป่องแปงมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาชิมลางก่อนที่ตั๋วกาชานะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ ยี่สิบสอง ใบ สุ่มได้ สี่ ตัว ผมขอบอกตอนนี้เลยนะครับว่าอันนี้มันจะเป็นรูบี้ใน Android ก็จะมีอยู่ สามสิบ บี้ อ่า แต่บี้ใน iOS ที่ผมจำไม่ผิดมีอยู่ เจ็ดร้อย เดี๋ยวผมขอชิมลางด้วยตั๋วเผื่อจะโชคดีกะจะได้เล่นต่อแบบไม่ต้องรีทิ้ง ผมพูดเลยนะ ถ้าไม่ได้ริมูรุหรือเดียโบลสักตัว ผมรีทิ้งจริงจังนะ ผมรีทิ้งจริงจังมากๆ อ่ะ เราลองไปเลยดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นาทีนะครับ เราไปดู skill ก่อนดีกว่า อ่า skill ที่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆ เพราะว่า skill แรกก็คือได้มาเป็นร่างแปดดาวปุ๊บผมก็จะได้ยกเลิกอมตะ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามพัน แล้วก็ลดหลบหลีก โอ้โห เอาแค่ร่างแปดดาว เอา skill แค่นี้ก็เทพแล้ว อันนี้ถือว่าเป็น skill เสริมแล้วกัน อืม มา แล้วก็อันนี้กว่าจะขึ้นเป็น hyper max ได้ผมว่ามือใหม่ค่อนข้างจะใช้เวลา มากพอสมควรแต่ว่า skill ไฮไลท์โดดเด่นที่สุดผมคิดว่าเป็น skill หนึ่งนี่แหละ แล้วก็เป็นไหวพริบน้ำอ่าลีกมือใหม่ก็ไหวพริบน้ำสุดยอดมากไปเลยดีกว่าแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงสี่ครั้งชิมลางถ้าไม่ได้จะไปเปิด ruby และถ้า ruby ไม่ได้ รีทิ้งอย่างเดียว พูดเลยว่ารีทิ้งอย่างเดียวตุ้ม dealer dealer มาครับแต่ว่าเราไม่อยากได้อ่ะไปต่อ ก็อยากได้มากๆนะอยากให้ ไอ ดี ใหม่เกิดคือผมจะไปเล่นลุยด่านแล้วจะเก็บกบดำแล้วอ่ะมาหน่อยได้ไหมล่ะตุ้ม ผ้าคลุมสีชมพูไปต่อครับไปต่อผมบอกเลยว่าตั๋วเนี่ยแค่ชิมลางแต่ว่าตั๋วได้ก็ดีรูบี้จะได้เอาไปทำอย่างอื่นอย่างเช่นเปิดเกียร์ อืมใช่ไหมตึ้มรู้สึกติดปีกและครั้งสุดท้ายไปครับ ผมมองว่า <laughs> ตั๋วไม่น่าจะได้แล้วนะต่อไปเดี๋ยวต้องไปโดนรูบี้แบบเข้าเนื้อแน่ๆตึ้มนาวิกโยธินอ่ะเดี๋ยวเราสลับไปทางด้านของ iOS เลยนะครับ และตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ใน Ruby ใน iOS แล้วนะครับอ่าจะเห็นว่าในหน้าจอตอนนี้มีถึงเจ็ดร้อยหกสิบสอง Ruby ผมถึงบอกว่าถ้ามันไม่เกิดผมรีทิ้งอย่างเดียวนะอ่ะเดี๋ยวดูดู rate ก่อนดีกว่าดู rate ก่อนว่า rate จะเป็นยังไง rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ เอ้ยผมอยากได้แค่แปดดาวธรรมดาก็ได้นะเอาแปดดาวธรรมดาไม่ต้อง ultra เลยขอ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ จากตู้ได้ไหมล่ะแค่นั้นแหละทางเกมมาเราไปเลยดีกว่าลองสูตรไม่ต้องใช้สูตรดีกว่าครั้งแรกไปแบบชิลๆเลยดีกว่าอ่า ไปแล้วนะ ปึ้ม ผมโคตรลุ้นน่ะว่า ไอ ดี จะได้ไปต่อหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดไปต่อในรอบนี้ถ้าเกิดได้ริมูรุมาเนี่ยเราก็เก็บยาวๆฟาร์มยาวๆไปจนถึงรอบ ครบรอบเก้าปีก็จะโคตรเกิดเลยโอ้โหแต่ตอนนี้โดนดักเกิดด้วย ฮันนี่นะครับผู้แข่งแกร่งตัวต่อไป ประธาน เค เอส เอ็ม โอ้โหผมว่าล้างเริ่มไม่ดีแล้ว เลือดร้อนเจ็ดดาวสามตัวแล้วนะ ผมจะเอาไปย่อยทิ้งหมดอ่ะโอ้โหเจ็ดดาวสี่ตัวในตู้เนี่ยมันหกบวกหนึ่งใช่ไหม โอ้แป๊บหนึ่งมันจะดักเกิดกันขนาดนี้เลยเหรอ เจ็ดดาวกี่ตัวแล้ววะสี่ห้าตัวแล้วไหม โอ้ ในตู้มีเจ็ดตัวเจ็ดดาวไปแล้วหกตัว มาครั้งสุดท้ายด้วยเจ็ดครั้งปฏิหารหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดกดเลยดีกว่าไม่ได้ผมรีทิ้งนะไม่ได้ผมรีทิ้งจริงจังผมจะได้เอามาฟาร์มแล้วก็เก็บใหม่ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเล่นอย่างเงี้ยมันยังไงมันก็ไปไม่ไหวอะมันไม่มีตัวเล่นแล้วอะอืมตึ้ม ดารุมะแปดดาว โคนี่ปืนยิงเงิน ผมว่ารอบเก้าปียังไงมันก็ต้องมาแน่นอนอะไอตู้ที่แบบเก็บตั๋วกาชาแล้วก็เอามาสุ่มเปิดอะผมว่ามีตัวนี้แน่นอนมันมาทุกรอบเลย ตึ้มเจ็ดดาวโผล่แล้วไง ปึ้งเจ็ดดาวอีกแล้ว เฮ้ย ไอดีนี้เกิดครับ ไอดีนี้เกิดครับ ไปต่อแน่นอนครับ ไอดีของคุณพ่อของผมเกิดแล้วฮะ จังหวะนี้ลิมูรุได้โผล่แล้วฮะ เกิดแล้วฮะ เกิดแล้ว เตรียม เตรียมผมเนี่ย เดี๋ยวผมอัดคลิปเสร็จเนี่ย ผมรีบ รีบไปเก็บข้าวของแล้วก็รีบไปแจ้งเกิดที่อำเภอเลยดีกว่า มาแล้วนะครับ มาแล้ว ตัวต่อไปดูสิ ปึ้ง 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 ได้เกิดแล้วนะครับ ได้เกิดแล้ว ไอดีนี้ โอ้โห ผมคิดว่าน่าจะได้รีทิ้งและใจมันแป้วๆและใจมันแบบโอ้โห ยังไงก็ไม่น่ารอด ดูสิ แล้วสมาชิกดูตัวในคลังตอนนี้มีอะไรบ้าง มีตัวฟรีเนี่ย โอ้โห โอ้โห น้ำตาจะไหล นี่นะครับ ได้แล้วเป็นทางด้านของจอมาลิมูรุนะ จอมาลิมูรุ อ่ะ ผมจะทำการผสม Ranger เลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้เป็นสุดสัปดาห์ วันนี้ที่ผมอัดคลิปคือวันอาทิตย์ มันจะมีผสม Ranger สองเท่านะ เดี๋ยวสมาชิกดูนะ ถ้าเกิดผมใส่เข้าไป มันก็จะแบบตึม เนี่ย อันนี้พวกนี้ไม่ใช้อ่ะ ไม่อยากได้อ่ะ เอาไปเลย โอ้ร้อยยี่สิบ max แล้วว่ามันเต็มแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอานี่พวกเจ็ดดาวไปดีกว่า พวกเจ็ดดาวกระจอกกระจอกไป ผมได้แจ้งเกิดเรียบร้อยแล้วกับ ไอ ดี นี้นะ ผมไปต่อ ผมพูดเลยว่าผมไปต่อ โอ้โห รีมูรุมาแล้วลูก เดี๋ยวขอไปใส่เกียร์ให้มันดีกว่า โอ้โห เกียร์ก็แบบกระหล่องป่องแปงมาก ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะกากนะ ไม่เป็นไร น่าจะเกียร์มีเท่าไหนก็เท่านั้นแหละ โอ้โห เกิดแล้วครับ สำหรับสมาชิกทางบ้านคนไหนที่เปิดก็ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้ไปแจ้งเกิดที่อำเภอพร้อมผมเลยดีกว่า อ่า นี่เดี๋ยวผมจะแอบสปอยว่าคลิปต่อไปผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวสมาชิกดูนี่นะ ที่สมาชิกเห็นตัวเมื่อกี้ใช่ไหม ของผมว่า เอ้ย มีตัวอะไรบ้าง มีแค่ อุ้ย อันนี้กดไม่ได้นะ เดี๋ยวลองกดให้ดูก่อน สมาชิกจะเห็นว่าตอนแรกทีมผมนะ มีตัวอะไรบ้าง มี มีตัวแค่เนี้ย มีไอตัวเนี้ยหนึ่งตัว แล้วก็ตัวฟรีฮินาตะหนึ่งตัว แต่ทำไมผมสามารถผ่านด่านสุดท้ายได้ของโคลาโบ อ่า อยากรู้แล้วใช่ไหม รอคลิปต่อไป อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูเกียร์ก่อน เอ้ย อาจจะแบบ เอ้ย เกียร์โหดหรือเปล่า ยังไง เทียนไขตะไบกันไกลหรืออะไร เดี๋ยวพามาดูเกียร์เลย นี่ นี่ มีเกียร์แค่นี้กับตัวแค่นี้ทำไมผ่านด่านยากสุดได้ ผมจะมาเปิดเผยเคล็ดไม่ลับในคลิปต่อไปนะ สมาชิกติดตามไว้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ขอไปแจ้งเกิดก่อนนะครับ บ๊ายบาย